สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้ช่องฮักนกชาแนลครับ มาพร้อมอาหารป่าตามฤดูกาลครับ อาหารชั้นสูงแน่ อันนี้ก็สูงคือกันครับแม่นกบอกเพิ่นนะครับเป็นหยัง
อันนี้คือนางสาวจักจั่นค่ะพี่น้อง
อันนี้คือนางสาวจักจั่นครับ แต่ว่านางจักจั่นสิอยู่พี้พี่น้อง <laughs> อันนี้คือนางจักจั่นครับ คือเป็นตัวใหญ่แล้วครับนี่ จักจั่นตัวใหญ่พี่น้อง อันนี้นางสาวนี่คือเป็นตัวอ่อนตัวด้วงอยู่พี่น้องเบิ่ง
ทอดแล้วพี่น้อง
ทอดห้วยรสดีครับ มากินใส่กับก้อยไข่มดแดง พี่น้องท่านใดสนใจครับ มื้อนี้พ่อดำจัดโปรโมชั่นจุกๆ 1 กิโลส่งฟรีนะครับเด้อ ไข่มดแดงสามารถสั่งซื้อ
นางสาว
นางสาวจักจั่น แล้วก็จักจั่นนำได้ครับ มา แกมหน่อไม้หวานแน่ครับ
หน่อไม้หวานเด้อค่ะพี่น้อง หวานทุกหน่อพี่น้อง
มาแซ่บๆ ลงมือกับก้อยไข่มดแดงแล้วก่อนพี่น้อง
พ่อดำคือได้กินก้อยไข่มดแดงแซ่บแท้ จองเขาดีค่ะจ้ะ
ครับ
แซ่บบ่ ใส่ปลาร้าสองจอง หน่อไม้หวานหวานแฮง ต้มเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง
โอ้ย รสดีครับ
แม่นกไปหาจองมาสดก่อน
หอม
หาจองมาสดแข่งพ่อดำ พ่อดำเอาจองเนาะ
โอ้ กินกับข้าวได้การ คล้ายๆ ทอดแมงมะลิแม่นกเอ้ย
ออกมันๆ บ่ นี่จะน่าแซ่บๆ เลย หอมๆ คือฮากไม้พี่น้อง บ่แม่นเพิ่นเกิดจากฮากไม้บ่พ่อดำ
แม่นบ่
พ่อดำเอาจองเริ่ม แม่นกจะเอาบ่วง
กินกับข้าว มันเป็นแบบมันๆ หอมๆ ครับ
กินหลายบ่ดีเด้อค่ะพี่น้อง
เมาบ่
มันจะอิ่ม
<laughs> คั่วตำแจ่วได้ปะ น้องซื้อแล้วครับพอดำเพิ่งเคยกิน
คือกับหวาน
แต่ก็แซ่บด้วยพอดำว่า มา ยุบไข่มดแดงครับพี่น้อง
จอง
ยุบได้บ่ ยุบแล้วสิแกมลูกโดดนี่นะครับ นี่
สงสัยถืกลูกโดดเจ้าของ
เถียงนาน้อย เอาไว้นั่งยามดำนา บ่มีวางลงครับ ขึ้นนั่งเถียง
รับรอบหนึ่งนะ
มันเย็นบ่ ห่อใส่ผักกรอบๆ นี่ เป็นไดครับ ได้ฮอดทอดนางจักจั่น
หอม แต่เบิ่งคือจิ้งหรีด แม่นบ่ ได้สองอันเลยพะดำว่า เอามาก้อยว่าแซ่บ
แล้วบ่เคย <laughs> แต่ว่าทอดโทษรสดีก็ว่าแซ่บอยู่แม่น ตัวนางครับ บ่แม่นตัวใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่อยู่ แต่ถ้าเรามีปีก
แม่น มันหวาน หรือว่าสนใจเป็นทางตัวใหญ่ เอาไปตำใส่บักม่วงครับเพิ่นว่า
จักมื้อตำเนาะ ลองเบิ่ง
กินเทื่อแรกก็แซ่บโลดครับ
เทื่อแรกในชีวิตเลย
แม่น
คือเบิดหลายตัวแท้ มันก็สิเบิดแล้วพอละ
กรอบแบบกรอบๆ มึงไปเนาะ ขออนุญาตนะครับ ใส่จองมานี่ แม่นกเอาบ่วงมาอันเดียว ไข่มดแดงมีหมดพร้อมเพิ่นแก้แค้นกัดขี้โซบเลยไง
พ่อดำลูกโดดนำไผปาลูกโดดใส่
มันจะตำหุ่งก็จะว่าคัก
เนาะ
นั่น
มันกินหลายแท้บ่ย้านมันเมาบ่
ย้านอยู่นั่นละย้านเมา มันแซ่บเนาะ
มันสิเมาอยู่หั่นนะ
เอ้า ท่านใดสนใจครับ ลองสั่งซื้อเข้ามา ไข่มดแดงส่งฟรีครับ สั่งซื้อหลายๆ อย่าง แล้วก็ซื้อไข่มดแดงสิบ่ได้เสียค่าส่งครับ พ่อดำส่งฟรีให้
ไข่เป่งๆ เลยวะเนี่ย
อำผู้เพิ่นฉลาดแม่นก เพิ่นสิซื้อไข่มดแดงพ่วงกับอึ่ง
อึ่งแม่ไข่
แต่ว่าเพิ่นสิบ่ได้อึ่งบัดนี้ เพราะอึ่งพ่อดำสิเบิดแล้ว ขอบบุญขอบคุณพี่น้องครับ
เดี๋ยวฝนตกก็มาอีก
แบบบ่ได้ซดน้ำเลยครับมื้อนี้ แข็งๆ จักแต่ว่ามันหอมๆ ครับ ครับพี่น้อง
คำใหญ่ โอ้โอ้ พี่น้อง
บ่ใส่บักพริกนำนะ กินเทื่อแรกก็ถือว่าแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย แม่นกก็บ่เคยกินจักเทื่อ
หอม
พี่น้องท่านใดสนใจครับ ลองเบิ่ง ใต้คอมเมนต์พ่อดำมาครับ
มันหอมคือฮากไม้พี่น้อง คือฮากแก่นนางคือหยังไงเนาะ
อยากได้แบบเป็นตัวใหญ่ครับ เอาไปตำใส่มะม่วง งามนี่ จักจั่น ถุงใหญ่ๆ
อื้อหือ
แซ่บๆ ฝากพี่ต้อนน้องเฮาครับ
ถืกลูกโดดเจ้าของ
ในการแม่นบ่ พ่อดำบอกแล้วว่ามันแซ่บครับ เพิ่นซอยลูกโดดใส่น้ำเลยพี่น้องเบิ่ง <laughs> เอา สนใจหยังครับ ใต้คอมเมนต์พ่อดำไว้ เดี๋ยวน้องบุญน้องวายแม่นกพ่อดำเลาะตอบให้ครับ บางคนเพิ่นบ่มั่นใจเนาะ ย้านเป็นเพจปลอมครับ บ่ว่ากันครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิมีนางจักจั่นแหน่ จักจั่นแหน่ ไข่มดแดงแหน่ครับ ฝากตอนพี่น้องเฮา มื้อต่อไปเฮาก็จะหาแนวบ้านๆ เนาะ มากินแล้วก็หามาให้พี่น้องเฮานำได้กินนำกันครับ
พี่น้องบางคนมันถามว่า เป็นหยังเดี๋ยวนี้ เพจพ่อนก
เนี่ย
เออ เพจแม่ดำ
เนี่ย อ้าย เมาแล้วพี่น้องเอ้ย
เพจแม่นกพ่อดำคือมีแต่อาหารมาขาย อาหารป่าตามฤดูกาลนะคะ
แม่น ตามฤดูกาลครับ
เพราะว่าพี่น้องน่ะถามหานะพี่น้อง ทางเฮาก็เลยจัดหามาให้ค่ะ เพราะว่ามุกดาหารบ้านเฮานี่อาหารป่าหลายค่ะพี่น้อง
คือเห็นพ่อดำกินไข่มดแดงนั่นนี่เนาะ เพิ่นก็ถามว่ามีขายไหม พ่อดำก็เลย เอา แม่นกว่า หาแนวมาขายพี่น้องเฮา ก็คือเป็นอาหารป่าตามฤดูกาล ก็สิมีสู่อย่างสู่แนวเนาะ บางอย่างนี่ก็อึ่งครับ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเฮาหลายๆ ครับ ผู้เพิ่นที่ซื้อ ผู้เพิ่นบ่ทันซื้อก็บ่เป็นหยังครับ ถ้าให้ราคามันลงเนาะ ช่วงนี้เพราะว่ามันเป็นฝนแล้งนะพี่น้อง มันก็หายากแน่ครับ เอา ท่านใดซื้อไปก็ขอให้กินแซ่บๆ คือพ่อดำกินนะพี่น้องเอ้ย อึ่งไข่ล้วนครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ที่ยังอยู่ก็คือเป็นอึ่งคาไข่เด้อพี่น้องเด้อ ใต้คอมเมนต์มาครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาครับ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ